สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับพี่โอ๊ตคนเดิมในรายการ
สวัสดีค่ะ
NUGIRL Review ค่ะ ซึ่งวันนี้พี่เบลของเราก็กลับมาแล้ว หลังจากที่หนีหายเราไปนานถึง1คลิป
ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันคะน้องเบล
สำหรับวันนี้นะคะ ไอเทมที่เราสองคนจะมารีวิวกันมาจากการไปเดินเล่นในร้านสะดวกซื้อเนาะแล้วก็
ใช่
เห็น makeup มีขายอยู่เพียบเลย แล้วก็เป็น makeup จริงจังด้วย เราก็เลยเลือกไอเทมเด็ดๆมารีวิวให้น้องๆได้ดูกันค่ะ
ค่ะ ก็หลังจากที่เราสองคนนะคะ ไปยืนเลือกกันอยู่นานมากนะคะ
จนพนักงานนี่มองหน้าแล้วค่ะ
ยืนจน ใช่ค่ะ พี่โอ๊ตก็ได้กลับมาทั้งหมด 2 ตัวนะคะ เหมือนจะซื้อเยอะ ซื้อกลับมา 2 ตัวนะคะ ก็ตัวแรกเนี่ยค่ะเป็น ustar นะคะ Signature Runway นะคะ เป็น Liquid eyeliner ที่เขาเคลมมาว่าดำสนิท ติดทนนาน กันน้ำ กันเหงื่อ แล้วก็ไม่แพนด้าด้วยค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น mivagirl ค่ะ เป็น Sexy Eyebrow Powder นะคะ อันนี้ก็เป็น palette เขียนคิ้วที่มีด้วยกันทั้งหมด 3 สีแบบนี้ ก็ดูแล้วสีน่าจะเข้ากับสีผมของคนไทยเนาะ
ใช่ ส่วนของพี่เบลก็ได้มา 2 ชิ้นเหมือนกันค่ะ ชิ้นแรกเป็นแป้งค่ะ mistine Cupcake Super White and Lightening Powder SPF 25 PA บวกบวกค่ะ โอ้ชื่อยาว
ชื่อยาวมากค่ะ
แป้งตัวนี้นะคะ ถูกเคลมว่าอนุแป้งละเอียดสุดค่ะ ให้ความเรียบเนียนระหว่างทาด้วยในการทา และอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นลิปสติกค่ะ missha Signature Glam Art Rouge เป็นลิปสติกที่มีถึง 5 สีด้วยกัน
ก็คือเป็น palette เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ถูกเคลมว่าให้สีสันที่สดใส
ฟุ้งฟิงดูแพ็กเกจเขาสิคะโคเรียโคเรียอย่างงี้
ฟรุ้งฟริ้งแพ็กเกจก็น่ารัก ดูแค่นี้ก็ไม่พอเนาะเดี๋ยวเราสองคน่จะมารีวิวให้ดูกันค่ะ
ใช
ว่าใช้จริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ไปลองดูกันเลยค่ะ ค่ะก็หลังจากที่พี่โอ๊ตกับพี่เบลได้ไปลองใช้กันจริงๆเนาะอย่างที่เห็นเมื่อกี้แล้วนะคะก็เดี๋ยวจะมาบอกกันค่ะว่ามันดีหรือว่ามันไม่ดียังไงนะคะก็เริ่มจากของพี่โอ๊ตก่อนเลยแล้วกันเนาะ
ใช่ ได้เลยค่ะ
ก็อันแรกค่ะเป็น ustar Signature นะคะที่เป็น eyeliner อันนี้นะคะ ก็ที่เคลมมาว่าดำสนิท ทนน้ำกันเหงื่อเนี่ยค่ะก็ดำสนิทจริงๆนะคะแต่ว่า ข้อเสียของเขาเนี่ยคือ1เปิดยากมากนี่คือเลอะไปแล้วนะคะ1คือดึงออกมาค่อนข้างยากแล้วก็หัวแปรงเขาจะเป็นแบบนี้เหมือนจะเป็นพู่กันแต่ว่า มันเป็นหัวพู่กันที่ค่อนข้างแข็งอะค่ะเหมือนหัวเมจิกประมาณนั้นนะคะทำให้เวลาเขียนเนี่ยมัน control เส้นได้ค่อนข้างยากแล้วก็แอบจิ้มตานะคะแอบเจ็บอยู่นิดนึงเหมือนกันค่ะก็แต่ถ้าใครถนัดแบบนี้ก็อาจจะโอเคนะคะแต่ว่าสำหรับพี่รู้สึกว่ามันไม่ค่อย work
อืม
ส่วนที่เขียนคิ้วmivagirlอันนี้นะคะอันนี้คือชอบมากอันนี้คือแบบรักเลยอ่ะไม่เชื่อว่าแบบว่าเฮ้ยมันมีสิ่งที่ดีเนาะอยู่ในร้านสะดวกซื้อด้วยใช่คือสีดีงามมากนะคะจะเห็นได้ว่าตอนที่เขียนเมื่อกี้เขียนนิดเดียวก็ติดแล้วแล้วก็แปรงที่ให้มา
สีก็ดีงาม
<laughs> แปรงที่ให้มานะคะใช้งานได้จริงนะคะมีทั้งด้านที่เป็นหัวตัดแล้วก็ด้านที่เอาไว้ blend หัวคิ้วด้วยแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ใช้เพราะว่าชอบด้านที่เป็นหัวตัดไว้
อืม
blend มากกว่าแต่ว่าสีคือดีมากเนาะด้วยราคาประมาณนี้
ใช่ค่ะ สีดีแปรงดีมีกระจก ดีค่ะ
พกพาง่าย <laughs> อันนี้คือคอนเซ็ปต์
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วของน้องเบลล่ะเป็นยังไงบ้าง
ของเบลนะคะก็จะเป็นขอเริ่มที่แป้งของ mistine Cupcake ก่อนค่ะที่เขาเคลมว่าอนูแป้งละเอียดละเอียดจริงค่ะแต่ว่าข้อเสียก็คือตัวพับค่ะตัวพับที่ให้มากับตลับ มีความยุ่ยมีความยุ่ยซ่อนอยู่
พับดูอ่อนแอมากนะคะ
พับดูอ่อนแอมากเวลาทานะคะก็จะแบบ
ดูมีความพลิ้วไหว
ไม่เนียนเรียบเท่าที่ควรอาจจะต้องใช้พับตัวอื่นหรือว่าใช้แปรงค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็น lip ของ missha นะคะทั้ง5สีสีสันสดใสน่ารักแล้วก็มีความกลอสนิดๆไม่วาวมากค่ะทาง่ายค่ะสีเหมาะกับทุกโอกาส
ไม่ได้ เมื่อกี้แอมเห็นว่ามีแปรงแถมมาให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ มีแปรงแถมมาให้ค่ะขอแอบหยิบ
ซึ่งแปรง
ซึ่งแปรงนี้แถมมาให้ในตลับที่ไม่มีที่ใส่แปรงค่ะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู
เพื่อ
แต่ว่าไม่มีที่ใส่แปรง
ไม่มีที่ใส่แปรงนะคะแต่มีแปรงให้นะคะ
ใช่ค่ะอาจจะต้องหาถุงหากล่องใส่พกเอาเองนะคะ
มาเก็บแยกเนาะ พี่โอ๊ตว่าเดี๋ยวนี้เครื่องสำอางหาซื้อได้ง่ายมากเลยนะน้องเบล
เห็นด้วยค่ะ
สะดวกมากๆสำหรับสาวๆนะคะที่ไม่มีเวลาจะออกไปช้อปปิ้งตามห้างหรือว่าไม่กล้าเสี่ยงกับการช้อปปิ้งออนไลน์ที่ไม่รู้ว่าจะได้ของแท้ไหมเนาะก็สามารถที่จะเดินออกไปปากซอยนะคะแล้วก็ช้อปปิ้งได้เหมือนเราสองคนเลยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
ได้ของเหมือนกันแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
ถูกค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ เราสองคนจะมารีวิวอะไรให้ดูกันอีกต้องกด subscribe ไว้เลยนะ นอกจากไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆแล้วยังดูคลิปย้อนหลังที่เราสองคนเนี่ยรีวิวไอเทมเด็ดๆไว้อีกด้วยค่ะ
ใช่เพียบเลยค่ะบอกเลย แต่ว่าวันนี้นะคะพี่โอ๊ตกับพี่เบลก็ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ กลับมาเจอกันใหม่ใน NUGIRL Review ครั้งหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย อุ้ย
ลาก่อย
บ๊ายบาย
ทำไมต้องทำอะไรแบบนี้กันด้วยอ่ะ นี่มันไม่ใช่เราเลยอ่ะ